สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีสมาชิกท่านอื่นๆด้วยนะครับ สวัสดีสมาชิกใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ก็น่าเสียดายนะครับ เมื่องวดที่ผ่านมานี่ ให้เฉียดไปแต้มหนึ่งให้ห้าสี่ออกห้าสามนะครับหวยฮานอยนะครับ ก็ลองเอาสูตรเดิมมาใช้ดูนะครับว่า จะยังใกล้เคียงอยู่ไหมนะครับ หลักสิบหลักหน่วยนะครับสอเสือคือหลักสิบ นอหนูคือหลักหน่วยนะครับนอหนูหลักหน่วย ซื้อได้ทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับ ให้จับคู่เอานะครับ สิบหน่วยสอเสือเขียนก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยนอหนูนะครับแปดสามนะครับแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดนะครับ เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ด เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะครับ ก็ถ้าจับ ถ้าเขียนทั้งหมดจะมียี่สิบชุดอาจจะเยอะอยู่นะครับแต่ก็ให้ลอง ให้ลองจับคู่ดูนะครับแล้วก็เลือก เลือกเลขที่เราชอบนะครับแล้วก็เลขที่เราไม่ชอบด้วยนะครับ บางทีเลขที่เราชอบมัน มักจะออกเฉียดไปหนึ่งแต้มนะครับไม่ลดก็เพิ่มนะครับ ถ้าเราชอบสมมติว่าชอบเจ็ดสี่อย่างนี้นะครับก็เลือกเจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดห้านะครับนี่นะฮะคือวิธีการเลือก และมีโอกาสที่ ถูกหวยง่ายกว่า เลือกเลขน้อยชุดนะครับ คลิปนี้มีเท่านี้นะครับหวยฮานอยวันที่เจ็ด ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ